มีผู้ซอยเด้อพี่น้องมื้อนี้
จานละแสนสิดุด 90 อยากเอาแม่มานนั่นนี่
ฮอตโลอยู่อะค่ะ เพิ่นขายจานละ 100,000กีบ
เอาเฮ็ดได้มันบ่มีบ่อน
มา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 เบิ่งเห็ดปวกนำโตเกียวพี่
น้อยนี่ค่ะโลละ180,000
ป๊าดโลละ180,000
โล
ราคาไม่เบาเลย ป๊าดโถหลายกระโดพี่น้องเอ้ยโอ้ หลายเกินไปแล้ว พี่น้องเบิ่งเห็ดปวกจิก อ่อนคักพี่น้องเอ้ยยังไม่หมด นี่ ป๊าดโถ ดอกนี้คือใหญ่แท้ นี่ อ่อนซ้อนคักพี่น้องเอ้ย นี่เต็มพระโตะเลย
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้น้องโตเกียวได้เห็ดปวกมาแกงสู่ครอบครัวกินพี่น้อง ก็เลยสิมาเก็บ ยอดผักสะไลนี่ ผักสะไลที่เราปลูกไว้พี่น้อง ใบใหญ่ใหญ่งามก็งามเนาะนี่ พี่น้องเบิ่งใบใหญ่ นี่ปลูกรอบสองใหญ่แฮงเนาะ อันนี้ก็คือหมากพี่น้องเดี๋ยวหมากเพิ่นตัวนี้กำลังสิแก่ มีบ่หมากเขียวๆเนาะเดี๋ยวสิหาเก็บเอาอีก อันนี้คือหมากที่แก่แล้วพี่น้อง ถ้าว่ามันแก่มันแตกออกเนาะ เอาไปผังไว้อีก นี่ยอดผักสะไล เก็บเอาเลยนี่ รู้สึกคือหอมแมงแคงเนาะ นี่หมากเจอแล้ว นี่ หมากยาวๆพี่น้องหมากสะไลใหญ่อันนี้นะ นี่เก็บเอาเลย ว้าว ขมแต่ว่าแซ่บพี่น้องเพราะว่าเห็ดปวกเพิ่นมีรสชาติหวานเนาะอันนี้เราไปตัดขมอร่อย มีประโยชน์ ดูพริกซะก่อนพี่น้องนี่ มาพี่น้องหม้อพดแล้วเราก็สิมาลงมือ ปรุงแกงเห็ดปวกกันเลยพี่น้อง แกงเห็ดปวกก็ใส่เกลือแป้งนัวใส่ปลาแดก โอ้ยลืมสิ่งหนึ่งสิ่งแนมนี่ลืมอันหนึ่งอันแนมพี่น้อง รู้ไหมว่าอะไรน้องน้อย
อะไร
ผักติ้ว ลืมผักติ้วพี่น้อง แต่บ่เป็นหยังเนาะผักติ้วใส่ตามหลังก็ได้ ใส่แป้งนัวไปแล้วใส่ปลาแดกก่อนก็ได้พี่น้องจึงใส่ข้าวเบื่อเนาะ นี่ปลาแดกแม่ว่าเฮ็ดเองนะนี่พี่น้องตัวนี้ ปลาร้าทำเองปลาแดกทำเอง เห็นใครแวบๆไหม อุ้ยหุ่นจักควมเฮ้ยลูกเอ้ยเป็นตะเกลือเข้าแท้แบบนี้ฮะหุ่นจักควมอะลี บ่มาไกลเด้อ นั่งไกลๆเด้อ ปลาร้าปลาแดก นัวๆพี่น้องแม่ประเทศเอง เพิ่นบอกให้ใส่ปลาแดกแม่เฮ็ดเด้อจังนัวจังแซ่บเพิ่นว่าแล้วก็เฮาสิใส่ปลาแดกอันนี้นำจักหน่อยพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ตอนนี้รวยหายไปแล้วค่ะ หายไปกับต้นข้าวแล้ว <laughs> ใช่ไหมลูก
รวย
ผมไม่ได้หายไปไหนครับ ผมอยู่ในใจเสมอครับ เนี่ยบ่รู้โอ้ยหูจักความเถอะเด้ ปรุงแล้วเรียบร้อยเอาเห็ดลงไปเลยพี่น้องหม้อพดแล้วเนาะ นี่ เห็ดปวกเพื่อสิได้แกงก็บ่แม่นง่ายเด้พี่น้องล้างน้ำร้อน ล้างน้ำร้อนแล้วก็ล้างจนเพิ่นบ่มีดินออกมาพู้นแหละ จึงสามารถเอามาแกงได้ นี่ใส่ลงไป ใครมาอีกแล้ว อย่ามาใกล้นะ ใส่ส้มติ้วลงไปพี่น้อง นี่ ปิดท้ายผักสะไลนี่ เขียวๆเลยพี่น้องอ่อนๆเฮาก็สิเด็ดเนาะ มันจั่งบ่เป็นแบบ เวลาเฮาซดหั้นนะเฮาซดกินใบเพิ่นเลย แกงเห็ดปวกเฮาสุกแล้วพี่น้องเฮาสิใส่ผักสะไลกับผักอีตู่ลงไปเลยนี่ ป๊าดโตพี่น้อง เห็ดปวกหวานหวานซีมเบิ่งมากินนี่เนาะ พอดีแล้วก็เอาผักสะไลลงไปแบบนี้เลยปาลงไปแล้วคือไม่เห็นผักสะไลเลยนี่ นี่ เพราะว่าเฮาอันฮูดก่อนเนาะพี่น้องจึงเอาลง บัดนี้รอให้ผักสะไลเพิ่นออกรสชาติขมหน่อยหนึ่งก่อนพี่น้อง นี่ ให้เพิ่นออกรสชาติขมมาตัดกับหวานเห็ดปวกของเฮาเนาะ มันจะได้กลมกล่อมลงตัว พี่น้องแกงเห็ดปวกฮ้อนๆมาแล้ว นี่มาแม่ทอดลงหน่อยหนึ่ง <laughs> มีผู้ซอยเด้อพี่น้องมื้อนี้ แม่หวาซอยจับอันนี้ นี่
ไปหาบ่วงเอาถ้วย
จงไว้ให้บ่อายก็จักหน่อยพี่น้องเลย
จ่องให้
คักขนาด
เอาไปไว้พุ่นบ่
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้
มาพี่น้องกินข้าวแลงกับแกงเห็ดปวกใส่ผักสะไลเด้อมื้อนี้หรือว่ายอดมะระ ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นเนาะพี่น้อง
มะระขี้นก
ข้าวก็ร้อนๆเลยพี่น้อง
มาเด้อกินข้าวแลง <laughs> แกงเห็ดปวกโตเกียวตัวน้องเฮ็ดพี่น้อง
คำแรกสมัคร
FC ไทย FC ลาว FC ต่างประเทศ
หวานมาก
มากินน้ำแม่ว่าเด้อ
ดอกตุยๆเลยพี่น้อง
ยำมาพี่ได้บ่น้อยแม่เพิ่นอยู่ไกล
ฮ้อน พี่น้อง
ลองดู
ความแซ่บสาวสุกยกให้เห็ดปวกอันนี้อันดับหนึ่ง
แม่สิ ตักใส่ถ้วย
หวาน
หวานแห้ง
เกาะพี่น้องแม่ตักใส่ถ้วยบ่โน่ตักใส่ถ้วยให้แม่หวานขนาด
หวานนัวหอม ครบสุดเลย
หวานขนาดใส่ผักสะไลเลยนี่พี่น้องผักสะไลยังเอาบ่อยู่
แม่น
เอาบ่อยู่ความหวานของเพิ่น ขมนิดเดียวเทื่อหน้าใส่หลายๆรสผักสะไล
ถามไผๆก็ว่าเห็ดอันนี้อันดับหนึ่งแซ่บที่สุด หอม
รสชาติดี
เวลาไปหากันแบบเฮาสิได้กิน ได้กลิ่นหอมของเพิ่นเฮาก็นำไป ป้าหวานจ่วยๆเลยพี่น้องเอ้ย
กำลังออก
อืม
กำลังออกกัน ดอกน้อยๆก็ยังมี
กำลังสิออกคุ้มเนาะ
ของเฮายังบ่ออกเนาะ
กำลังสิออก
อืม
บ่ที่เฮาเก็บปีกายนี่ยังบ่ออก
ของเราออกล่ะ
ออกหลายกว่าหมู่
อืม
แต่ว่าปีที่แล้วนี่ออกแล้วซ้ำนี่อยู่นาเฮา พี่น้อง การใหญ่ๆ เห็ดปวกจิกนี่เพิ่นสิดอกน้อยเด้อพี่น้องคันเห็ดปวกที่ว่าออกฮอบก่อนน่ะเป็นเห็ดปวกแบบ เห็ดปวกหยังแม่
งามดำ
ดอกใหญ่เนาะ
ให้ปอกหน้าดำ
ดอกใหญ่
อืม
ให้ปอกหน้าขาว
บ่ไปเบิ่ง เห็ดปวกตาบเนาะเฮาเอาตอนน่ะเห็ดปวกใหญ่ๆนะพี่น้องซ้ำนี่เห็ดปวกตาบ
อืม
ปวกตาบออกจากหลังหมู่เลยนะแม่เนาะ
กำลัง
บ่เห็ดปวกจิกพู้น
แล้วจะไปเบิ่ง ดอกหนึ่งก็พอแจ่ว เพิ่นดอกใหญ่
แกงมาฮ้อนๆ
บ่เบิดแต่ขนาดจัง ข้าวที่ข้าวสี่ข้าวสาวเก้า
พี่น้องมักสไล
ปั่นข้าวสาวเก้าใส่ต่างหาก
หน่วยน้อยๆเนาะ
ใบเพิ่นใหญ่ๆแม่มักสไลนี่
ที่สวนเฮาบ่
สวนเฮาเลย
เนาะโอ้แม่เพิ่นได้แล้วบ่
ขมขนาดเลยมักสไลค่ะ
พี่น้องสาวสุกไปเอางัวเมื่อกี้นี่นะไปเอางัวอยู่ทางพุ่นแหละเห็นอันเขาเจ้ากำลังเลาะหา
อืม
เขาเจ้าว่าเฮ็ดปวกออกเฮ็ดปวกออกเลาะหา
อืม
แต่ว่ายังบ่เห็นแถวบ้านเฮานะเห็นแต่แถวดงมะแงว
หมูน้องน้อยเนาะนอนอยู่ดงมะอึ ได้เห็ดปวกดอกส่ำนิ้วชี้นี่แหละ
งามเนาะ
ดอกใหญ่อะเลย
คันอยู่ดงแห้งดอกใหญ่พี่น้อง
มันมงสามมือออกตลอด
มันอุดมสมบูรณ์มันเลยออกดอกใหญ่เนาะ
สมพอ
ถ้าว่า แถวโคกก็สิประมาณนี้
ยำหมักสไลด์น้อยแซ่บจ้ะ
เนาะ
อืม
ผม
ขมแซ่บ
ขม
อำลำเลย
เนาะแม่เนาะ
สมพออากาศร้อนพี่น้องเห็ดปวกออก
เออคือเห็นอยู่ไสแล้วมากิน อากาศแบบ
ฮ้อนฮ้อน
เอาๆหั้นนะ
เห็ดปวกง่าย
นก
เห็ดปวกหน้าขาวเห็ดปวกหน้าดำตัวใหญ่ครับบ่แซ่บเท่าตัวนี้
บ่ตัวน้อยแซ่บเนาะ
ตัวนี้มันสินัวกว่า
ตัวนี้มันสินัวหอม
หอมกว่า
หวานกรอบ
หวาน
หืมหืมหืม
โอ้ยส้นหยุดๆจักหน่อยจังเกลือ
ส้น
เข้ากับกะหาหนึ่งใหม่ๆฮ้อน
ข้าวขาวพี่น้องข้าวเช้าเก้าเฮา
อืม
โชว์พี่น้อง FC จังหน่อยพี่น้อง
ข้าวยังสะแมะมันดำค่ะ
ถ้าตาละมากก็จะเข้ามาแต่บ้าน
เข้าหยังน้อ
ถ้าเบิ่งหน้าเบ้าตาเด้อพี่น้องเอาข้าวเช้าเก้าไปนำสาวสุก1กระสอบแลกกันเนาะ สิงามปานใด
สุดยอดสุดยอด
แม่ ไปบ่อน้ำสด
แบ่ง สด
ยังอยู่
เอาอีกก่อนบ่แม่
แม่เพิ่นว่าเห็ดปวกหวานยันพิษบ่จัก
เอาน้ำมา
บ่แม่
บ่ผิดดอก
เห็ดปวกธรรมชาติ หวานส่ำเห็ดปวกหั้นแหละพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้หวาน
เห็ดปวกธรรมชาติ
พิษกับพิษอะไรก็ยากอะไรก็พิษ
ส่ำน้ำตาล
หวานธรรมชาติเนาะบ่แม่นหวานน้ำตาล
เห็ดปวก ยากก็แม่นว่า หวานก็แม่นมากินแหละหวานเห็ดปวกบ่ได้หวานน้ำตาล
เนาะหวานเห็ดปวกหวานอะไรได้พี่น้อง ใส่ขมก็ยังพอซ้ำผักสไลด์เนาะเก็บมากำหนึ่งพี่น้องบ่ได้พอเลย ส่วนหน้าเอาหลายๆเนาะ
แกงเห็ดปวกบ่ใส่ผักอันสะไลนี่ก็บ่แซ่บเด้อพี่น้อง
ซ้ำเดียวก็บ่ให้กินก็ย่าได้
เนาะ คำบ่ใส่ผักสไลด์ด้วยยอดมะระอย่างบ่แซ่บ
ผักสะไล ใบติ้ว คันบ่มีใบติ้วกับมะขาม
เนาะ
แซ่บ
คันบ่ใส่ผักสะไลบ่กินก็ยายแม่วะ
บ่แซ่บ คำบ่ใส่ยอดมะระ ยำในเพิ่นก็ขมนะ
มื้อนี้อากาศเอาตอนแลงนี่
โซนยานะโซน แม่นเห็ดปวกออกแท้ๆไปจอบเช้าจอบแลงเฮาอ่ะ
จักว่าเพิ่นไปการเอาบ่จัก เนาะแม่
ไปเยื่องเอากลางคืนแล้วมันสิแบบเหลื่อมมิบมับมิบมับเนาะแม่นตอบแสงโคมเนาะ
ไทบ้านเพิ่นเว้ากันเนาะเพิ่นไปหาอยู่ภาคพุ่นล่ะ ยังดอกน้อยๆอยู่พาได้ไปนอนเผาเอา
อันนี้แหละ เผาให้เพิ่นใหญ่
เพิ่นใหญ่ไวเดะ
แม่น
ก็บ่ไหวปานใดเห็ดปวกตัวนี้เนาะมันเนาะ ประมาณ2มื้อเกือบ2มื้อ ถ้าสึกแสงแดดก็ใหญ่ไว
ประมาณ2มื้อยังออกจูมอยู่ มื้อที่ 3 บานแล้ว
เห็ดปวกตัวนี้หานานบาน
เพิ่นว่าถ้าเราเห็นเห็ดแล้วบ่เอานะเห็ดมันสิเหี่ย
เหี่ยแบบใด
คนอื่นเอาก่อน
<laughs> น้อยก็จะเป็นได้เอาเนาะ
อืม
สดคำใดก็คือสิสมัครนั่นแหละแม่
อืม
ระวัง
ระวังเด้อแม่เจ้าค่ะ
อืม
กินตอนมักเผ็ดพี่น้อง
มันขนาดน้อยเลย
เสียดายเนาะเอ้ยหมีเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย
เนาะ
คันซั้นก็ได้แซ่บๆนำกัน
ไม่มีเอ้ยนางป้าแม่น้ำลายไหลแล้วบ่จักเอ้ยนางตอนนี้
คือนางบ่มักกิน
เอ้ยนางฮึมักไหมเห็ดปวกค่ะ
อืม
เอ้ยนางบ่มักเห็ดละโงกกับเห็ดเพาะบ่ปานใดคันเห็ดปวกนี่โอ้ย
อากาศก็ร้อนแกงก็ร้อนข้าวก็ร้อน
ยำก็หอมๆเห็ดปวกน้อยอันนี้ค่ะ
เนาะ หอม
แต่รวมๆแล้วแซ่บพี่น้อง
ป่นก็แซ่บจ้ามๆแล้วก็ป่นโอ้ยแซ่บ
อืม
แซ่บกว่าเห็ดปวกใหญ่
รอบหน้าสิซื้อมาป่นไว้ก่อน
ดอกจูมแห้งกรอบการเพิ่นนะกรอบๆแบบแซ่บ
คันอยู่ดินทางออกค่ะน้องน้อยจะเฮ็ดเมนูก้อยพี่น้อง
เนาะมันบ่เคยก้อยจักเทื่อ
ปีใดก็ว่าสิก้อยปีใดก็ว่าสิก้อย
เอา เนาะ
มันบ่อิ่ม
อืม
มันบ่อิ่มน้ำแกงเลยจ้ะ
มันน้อย มันบ่ได้สดสดแล้วมันอิ่ม
แม่น
จัดจะเขื่อนเนาะเอามา เอ้อใส่น้ำน้อยๆเอา
ลวก ซ้ำนี้พอดี
นั่นแหละแล้วก็มาก้อยแบบนี้
อืม ออกเอาให้สุก
เอาดอกจูมเนาะ ก้อย
จูมบานปนกันกันละ
บ่ดิบก็ได้
บ่ได้ก้อยดิบ
ก้อยดิบ
ก้อยดิบ
บ่กล้า
ดิบก็ดิบดิบก็ดิบแท้บ่ต้องเฮ็ดสุก
คันดิบแล้วดิบเลยบ่
อันดิบดิบเลยบ่ให้เฮ็ดว่าคั่วมัน
ปลา เคยกินบ่แม่เจ้า
เฮ้ย
เฮาบ่กล้ากินแม่เอ้ย
แซ่บมังนาวฮ้วน
ก็หอมๆ
คันว่าดิบก็ดิบเลย คันว่าสุกก็สุกเลยแล้วบ่เบื่อแม่เพิ่นเว้า
คันเฮ็ด
แต่ว่าเฮาย้านแม่เอ้ย
คันเฮ็ดโจะหันโอ้ยเฮ็ดมันยุบเราออกมามันเบื่อ
มีไผเคยเห็นคลิปใน TikTok ที่เขาเจ้ากินเห็ดดิบเห็ดอยู่เกาหลีใต้เออแม่แม่เออมันอยู่เกาหลีใต้
เราบ่เคย
อืม คล้ายๆเห็ดคันยูหั้นแหละแม่แต่หน้ามันดำๆหน่อยหนึ่ง
เออ
จับมาแล้วแบบกัดกินเลยกัดกินเลยหวานๆมันๆเพิ่นว่า
เห็นในข่าวไทยเพิ่นเห็นเพิ่นกินเฮ็ดอันเฮ็ด
บ่เบื่อ
เฮ็ดคันยูหั้นแหละค่ะ
ขะยูงหั้นแหล้วเบื่อเสียชีวิต2คนค่ะ บ่กล้ากิน
คล้ายๆเห็ดคันยูแต่บ่แม่นมันอยู่เกาหลี
อืม
อื้อ
เฮ็
แล้วเฮ็ด
ฮือ
ดอีหยังก็เฮ็ดเป็นน้ำค่ะเฮาก็เลยบ่กล้ากิน
อืม เห็ดอันตาโลหั่นบ่
แม่นเคยเห็นอยู่เฮาไปหาเฮ็ดพี่น้อง
แล้วหาซุกยากเลยพี่น้องเห็นมันเป็นหน่วยคือสิแบบ
อืม
กึดๆ แบ่งไว้ให้บ่อายถ้วยหนึ่งเลยพี่น้อง
แซ่บหลายแซ่บหลาย
เดี๋ยวแม่ตอนประเดะเฮาใส่ค่ะใส่3ตอนค่ะตอนนี้เอาใส่เลย
อืม อืม แซ่บแล้วก็ได้ตอน
จองก่อนเพราะมันมีแกบ
อืม
เอาแม่น้อยดอกใหญ่เอาแม่
ป๊าบบ่ไหว
อือฮึใหญ่ขนาดเลย
ให้พี่น้อง
จิ
ให้แม่
FC
ก่อน
เพิ่นบ่
เบิ่งก่อน
จิก่อน
แม่เพิ่นจี้กินได้นี่
โพด
พี่น้องดอกใหญ่แห้งยาวเลย
เบิ่งไหม โพดยังวะ
อืมหมาโจร
จีคือตอนซีนนี่นี่เบิ่งเด้อ
สิบ่เห็นโตเกียวแล้ว ยับมานี่
หลุดเฟรมไปแล้ว
จีคือตอนซีนนี่
อื้อฮือ
เหงื่อไหลตอนนี้พี่น้อง
กินแล้วไปอาบน้ำนอน
อืม
ข้าวเจ้าเก้านี่มันจะหอมคือข้าว11
หวาน
ขาวมันเนาะ
แต่ว่าปีนี้เราก็ใส่ทั้ง 29ทั้ง 21
ข้าวตาเพิ่นติดใจจนได้ เอาไปแล้วถึงบ่ได้บ่ได้ปีนี้ให้เพิ่นชอบนึ่งอยู่ ยังได้อยู่ประมาณ20เป่า
เพิ่นมากินนั่นเพิ่นมาลิ้นแล้วเราอันแต่งข้าวสู่เพิ่นกินเนาะเพิ่นกิน
คันบ่อนงามก็กว่า20เป่า
เพิ่นติดใจ อืมเพิ่นตีอัน ไว้ว่า20 30พู้นแหล้วค่ะ <laughs> นางามได้นาบ่าวจ๋าหา
อืม
นาน้ำ อืมอยากผักใส่เด้ได้ผักใส่หน่อย
แต่หน้าใส่หลายๆลูก
อืม ใส่เค็มกำมั้ง
ดอกใหญ่กินนี้ได้3-4คำ
อืม
อืม แม่ตักเอาไหม
แม่มักสไลด์เอาไหม
พ่อแรกอิ่มเลยเอามาสไลด์
มักสไลด์
เออ
น้อยก็ได้พี่น้องเอ้ยมักสไลด์ก็ได้
ขมนัว
เอามี
เห็ดบวกของร้านสไลด์ผัดขม
แต่ทุกหาก็เห็นมักเป็นหรอ
คุณเอาเข้ามาอีกหน่อยหนึ่ง
กินไปกินมาค่ำพอดี
มืดคือหลือเลย
ป้ากินตอนง่ายนี่จักสิว่าเรื่องใด
ไปยัง
ทั้งฮ้อน
ฮ้อนแห้ง โอ้โอ้โซนโซน โซนยาลูก
ไปพุกล้อไปพุกล้อไปพุก
โอ้
มาเลยสอบเบิ่งหน้า
มารวยมาสอบมึงแล้วกินดนแท้วะพี่น้อง
แซ่บหลายพี่น้อง
ระวังสมัครสดแห้งกันมันเนาะ
แซ่บ
คันว่าแกงบ่ฮ้อนนี่กินเบิดจะโดนมันฮ้อน
ก็คันนี้กินเห็ดปวกนี่แหละมีแห้งยาว
นอนยิงแก้วตอนแรก
แม่น
ๆมันแซ่บ
นอนยิงแก้ว
วิตามิน
ฝันคิ้วๆตีเลขแม่นๆกันแล้วกันเนาะพี่น้องได้กินของแซ่บมื้อแรง
สาวซุกหาได้แล้วพี่น้องเอ้ยตัวเด็ดวันที่1เนาะมันเกิดตัวเอง ไม่ว่าเหลียวไปสะดุดตาใบนั้นก็เลยเอาใบนั้นเลยโทษ ไปพู บอกให้แม่เพื่อนว่าแม่เลือกเอาแม่ลอตเตอรี่มา
อยู่ข้างหลังนี่
โอ้แม่ซื้อบ่เป็นบ่ได้จากใบแม่เพิ่น
ลูกเขาจับหนึ่งบ่ได้หรอกยาก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้กินแซ่บกินนัวกินลาบงัวขัวไก่ไผ่ฟันคิ้วขอให้ตีเล็กแม่นๆ ให้ถึกหลายๆกันแล้วกันเด้อโชคดีสุขูสุคนสบายดี
สบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย